สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ กับ Market Today Exclusive ค่ะ จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้การลงทุน หรือว่าแม้แต่คำแนะนำ รวมไปถึงภาพรวมเหตุการณ์ หรือว่าแม้แต่ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินการลงทุนนำมาฝากกันด้วยนะคะ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเรียนรู้ในเรื่องของคำว่าเงินเฟ้อ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้ยินคำว่าเงินเฟ้อบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินเฟ้อสหรัฐ เงินเฟ้อในประเทศไทย หรือว่าแม้แต่ทั่วโลก เงินเฟ้อปรับขึ้นมันมีผลอย่างไรกันบ้างต่อเศรษฐกิจรวมไปถึงปากท้องของเรา เดี๋ยววันนี้ทำความรู้จักในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อฉบับประชาชนเข้าใจง่ายใน สิบห้า นาทีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้สนับสนุนรายการของเรากันก่อนค่ะ True ห้าจี คบกับ True ดียิ่งกว่า และจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ แน่นอนนะคะว่าอย่างที่เกริ่นกันไป เดี๋ยววันนี้มาทำความรู้จักในเรื่องของคำว่าเงินเฟ้อสองคำนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยอาจจะรู้ว่ามันมีข้อที่เราต้องพึงระวังอย่างไรกันบ้างนะคะ พูดคุยกันค่ะกับดรอมรเทพจาวลานะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักวิจัยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ดรค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมาแรงแล้วก็ได้ยินกันอยู่บ่อยๆเลยนะ อย่างค่ำคืนวันพฤหัสบดีเราก็จะติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐกันด้วย หลายๆคนก็บอกว่า เอ้า เข้าใจแหละว่ามันเขียนว่าเงินเฟ้อ แต่ว่าบริบทโดยรวมของคำนี้ค่ะ เงินเฟ้อมันคืออะไร หรือว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรกันบ้าง อยากจะให้ดรช่วยอธิบายความให้เข้าใจง่ายๆกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับคนทั่วไปก็ได้ยินคำว่าเงินเฟ้อก็ กังวลถูกไหมครับ เพราะว่าแปลว่าเงินมันเฟ้อเงินมันต้องใช้เงินเยอะขึ้นถูกไหมครับ จะซื้อของแต่ละอย่างนึกถึงสมัยก่อนนะครับ เวลาเราซื้อของแต่ละอย่างเองไม่ได้ใช้เงินเท่ากับทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
มองต่อไปในอนาคตเนี่ยคนก็ยังยิ่งคิดกันอีกครับว่าเอ๊ะแล้วเงินมันไม่มีค่าหรือเปล่า ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะราคาสินค้าและบริการขยับขึ้นต่อเนื่องทุกปีทุกปีนะครับนี่ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อเลยครับว่าค่าของเงินเนี่ยในกระเป๋าของเราเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีแต่จะลดลงเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าราคาของนะครับมันขึ้นทีนี้ตอบคำถามว่าแล้วราคามันมาจากไหนเงินเฟ้อมันมาได้ยังไงทำไมของมันต้องราคาขึ้นเอาขึ้นเอาก็ลองนึกภาพดูนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเงินเฟ้อทั่วโลกเลยนะครับราคาน้ำมันนะครับราคาอาหารราคาสินค้าต่างๆเนี่ยขยับขึ้นถูกไหมครับมันเป็นต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนการทำงานทุกอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่มาจากฝั่งอุปทานคือฝั่งภาคการผลิตนะครับต้นทุนการผลิตสินค้าต่างๆมันสูงขึ้นทำยังไงได้ผู้ผลิตได้ของมาแพง
ค่ะ
ผู้บริโภคเองก็ต้องจ่ายในราคาที่แพงขึ้นถูกไหมครับมีอีกมุมนึงว่าเงินเฟ้อมาจากไหนถ้าของมันไม่แพงล่ะราคาน้ำมันนิ่งราคาทุกอย่างมันนิ่งราคาสินค้าจะต้องขยับขึ้นอยู่หรือเปล่าเป็นไปได้เพราะอะไรเพราะว่าเรานึกภาพถ้าเศรษฐกิจดีเราเปิดเมืองนะการท่องเที่ยวกลับมาคนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมีเงินมีกิจกรรมเศรษฐกิจที่ดีขึ้นของมีอยู่เท่าเดิมคนอยากได้ของมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็ต้องมีการจ่ายของที่ราคาแพงขึ้นนั่นคือราคามันก็กลับมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่เวลาเปิดเมืองแล้วเศรษฐกิจเขาดีคนก็จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นนะครับว่ามันมีทั้งฝั่งอุปสงค์คือคนแย่งกันจับจ่ายใช้สอยตามเศรษฐกิจที่ดีทำให้ราคามันสูงแล้วก็ฝั่งอุปทานก็คือต้นทุนภาคการผลิตด้วยนะครับก็เลยทำให้ราคาสินค้าและบริการขยับขึ้นนะครับ
ค่ะ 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 คือจริง ๆ แล้วเราก็มองเนี่ยภาพถ้ามันเฟ้อมากเกินไปมันก็ไม่ดี เพราะมันจะมีผลด้วย แต่ถ้าเฟ้อมันลดลง ๆ ต่ำเกินไป มันก็จะกลายเป็นในเรื่องของคำว่าเงินฝืดที่เราก็เป็นอีกหนึ่งคำที่เหมือนจะมาคู่กัน แต่ว่าสวนทางกัน อย่างนี้หรือเปล่าคะดร
ใช่ครับเราไม่ชอบทั้งคู่ครับทั้งเงินเฟ้อและเงินฝืด
<chuckles> ค่ะ
ถ้าที่เราชอบคืออะไรอ่ะเดี๋ยวมาบอกก่อนถ้าราคาสินค้ามันลงไปเรื่อยๆเนี่ยเกิดเงินจะเรียกว่าเงินเฟ้อติดลบนะครับถ้ามาพร้อมเศรษฐกิจแย่ๆเลยเนี่ยก็มาพร้อมกับเรียกว่าเงินฝืดทีนี้มันเป็นภาพแบบนี้เนี่ยเราไม่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าคนเองก็ไม่อยากที่จะไปสต็อกสินค้าใครจะอยากบริโภคตอนนี้ก็ก็จะรอไปก่อนเพราะเดี๋ยวราคาก็จะลงไปอีกถูกไหมครับกิจกรรมเศรษฐกิจก็ยิ่งแย่เพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างแรงจูงใจให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับที่เหมาะสมทีนี้ถ้าเหมาะสมเนี่ยอยู่ราวสักที่เราคิดกันไว้ก็คือ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติก็มีกรอบเงินเฟ้ออยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าวิ่งกันอยู่ประมาณนี้นะครับคนเองก็มีแรงจูงใจในการสต็อกสินค้าในการผลิตสินค้าในการซื้อสินค้าถูกไหมครับกิจกรรมเศรษฐกิจก็ไปได้แต่ถ้ามันวิ่งไปสูงๆ
ค่ะ
แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คนก็ไม่กล้าบริโภคถูกไหมครับเศรษฐกิจก็ไม่ดีเพราะว่าการบริโภคเองก็จะหยุดชะงักขึ้นมาคนที่จะไปลงทุนก็ต้องคิดหนักถูกไหมครับนั่นก็เป็นต้นทุนสินค้าและบริการที่ขยับขึ้นแรงๆมากๆก็ไม่เป็นเรื่องดีก็ต้องอาศัยอะไรที่มันเหมาะสมนะครับ
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ แล้วเวลาเราพูดถึงเงินเฟ้อ แน่นอนคนจะมองภาพนะว่ามันจะมีผลในเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจที่เราติดตามกัน แต่จริง ๆ แล้วประชาชนอย่างเรา ๆ ประชาชนตาดำ ๆ ก็ได้รับผลกระทบด้วยใช่ไหมคะดร อยากจะให้ดรแบ่ง พาร์ต ให้ชัดเจนเลยว่า ผลกระทบต่อเศรษฐกิจอะมันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วผลกระทบต่อเนี่ย ต่อตัวเราเองเนี่ยมันได้รับผลกระทบยังไงกันบ้างอะคะ
จริงๆเชื่อมโยงกันเลยนะครับถ้าภาพเศรษฐกิจเนี่ยเงินเฟ้อเร่งแรงเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือการบริโภคนะก็จะชะลอการลงทุนก็ชะลอเพราะว่าคนเองก็ต้องระมัดระวังถูกไหมครับจะไปซื้อสินค้าบริการราคาที่สูงเงินในกระเป๋ามันโตไม่ทันนะครับรายได้โตไม่ทันรายจ่ายถูกไหมครับเศรษฐกิจมันขยายตัวได้มีข้อจำกัดนะครับในการที่ราคาสินค้าวิ่งขึ้นไปค่อนข้างจะเร็วนะครับหนี้ครัวเรือนก็อาจจะสูงทีนี้ภาคการลงทุนเองก็เช่นกันคนเองก็อาจจะระมัดระวังการลงทุนเพราะว่าจะลงทุนขึ้นมาทีเนี่ยต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างก็เพิ่มขึ้นสูงถูกไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาก็คือการแก้ปัญหาเงินเฟ้อด้วยเพราะคงไม่มีใครปล่อยให้เงินเฟ้อวิ่งไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดถูกไหมครับนั่นก็คงเป็นที่มาว่าธนาคารกลางนะครับต้องมีการควบคุมดูแลระบบเศรษฐกิจด้วยก็คือมาผ่านการขึ้นดอกเบี้ยทีนี้ขึ้นดอกเบี้ยก็เหมือนกับการแตะเบรกนะครับจะเรียกว่าถอนคันเร่งก็ได้จะเรียกว่าแตะเบรกก็ได้มันก็คือการทำให้เศรษฐกิจชะลอนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพเศรษฐกิจนะครับว่าทำให้เศรษฐกิจชะลอแต่ประชาชนตาดำๆก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาสินค้าที่วิ่งขึ้นสูงคนก็ระมัดระวังการใช้จ่ายสิ่งที่เราทำได้วันนี้ก็คงต้องมีการดูแลนะเรื่องของบัญชีของเราถูกไหมครับว่าควบคุมการใช้จ่ายของเราให้สามารถที่จะบริหารจัดการด้วยเงินที่เรามีนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำได้ในภาวะที่ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นสูงนะครับ
ค่ะ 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 อย่างที่ดรบอกกันไปว่าเวลาเงินเฟ้อขึ้นสูงเนี่ยธนาคารกลางต่างๆเขาก็จะมีการแตะเบรกกันหรือว่าแม้แต่ใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายในการเข้ามาควบคุมเงินเฟ้อทีนี้มองภาพของประเทศไทยเฉพาะประเทศไทยเลยนะคะเงินเฟ้อมันก็ยังคงอยู่สูงแหละแล้วก็แบงก์ชาติเขาก็ยังคงมีบทบาทแล้วก็หน้าที่ในการที่จะดูแลในเรื่องของการควบคุมเงินเฟ้อกันด้วยมันจะต้องเป็นเขาเรียกว่าภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าสถานะเศรษฐกิจยังไงกันบ้างที่ดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้นได้เพื่อที่จะเอามากดเงินเฟ้ออะคะ
ครับต้องมาบอกกลไกกันก่อนว่าอยู่ดีๆไปขึ้นดอกเบี้ยจะทำให้เงินเฟ้อมันมันมันชะลอได้ยังไงใช่ไหมครับ
อืม ไม่ได้ ค่ะ
การการมองว่าเงินเฟ้อขึ้นสูงเนี่ยแน่นอนใช้นโยบายก็ต้องใช้นโยบายการเงินนะครับจะใช้นโยบายการคลังได้ไหมก็ก็จะต้องมาระมัดระวังนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมาดูเรื่องของนโยบายการเงินกันก่อนว่าเป็นการลดแรงจูงใจในการบริโภคและการลงทุนอันนี้ใช้ได้สำหรับเงินเฟ้อที่มาจากฝั่งอุปสงค์อย่างที่ผมบอกฮะเวลาเศรษฐกิจเปิดใหม่ๆคนใช้จ่ายกันเยอะถูกไหมเศรษฐกิจดีคนก็วิ่งกันใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการของผลิตไม่ทันนะของผลิตได้นิดหน่อยแต่ว่าความต้องการมีสูงความต้องการที่มีมากขนาดนั้นก็ทำให้ราคาสินค้าพุ่งขึ้นสูงเราไม่ต้องการให้ราคาสินค้าพุ่งขึ้นสูงไปทำยังไงก็ต้องแตะเบรกถูกไหมครับให้การบริโภคการลงทุนชะลอลงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะครับว่าเร่งแรงแบบนั้นก็ไปแตะเบรกขึ้นดอกเบี้ยแรงมากๆเลยเพื่อหวังว่าให้การบริโภคการลงทุนชะลอให้คนที่มีงานทำเนี่ยอาจจะอาจจะมีค่าจ้างที่อาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงมากนักถูกไหมครับก็อาจจะพยายามแตะเบรกในจุดนี้มองมาด้านนี้ครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยมันทำอย่างนั้นได้อย่างไรเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยก็คือการทำให้ต้นทุนนะต่างๆมันสูงขึ้นแทนที่เราจะไปใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการหรือไปลงทุนสิ่งที่ทำได้ก็คือไปเก็บเงินไว้ที่ธนาคารถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีแรงจูงใจให้คนฝากเงินมากกว่าใช้เงินคนที่จะกู้ก็อาจจะต้องคิดเหมือนกันว่าต้นทุนที่กู้มาแล้วมันคุ้มหรือเปล่าถูกไหมครับถ้าดอกเบี้ยวิ่งขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับในการทำธุรกิจอาจจะไม่คุ้มขนาดนั้นก็เลยเก็บเงินไว้ก่อนหรือยังไม่เร่งกู้เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเองก็อาจจะไม่ได้ร้อนแรงนะครับก็เป็นการลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจในทางหนึ่งด้วยก็เลยทำให้ภาพของราคาสินค้าและบริการไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงและอีกมุมหนึ่งก็คือต้องเป็นการขู่ด้วยนะครับต้องบอกก่อนว่าธนาคารกลางก็ต้องขู่ด้วยว่าใช้คำว่าเป็นการคาดการณ์เงินเฟ้อในอนาคตไม่เช่นนั้นถ้าไม่พยายามที่จะส่งสัญญาณชัดเจนเนี่ยอย่างของไทยถ้าไม่ส่งสัญญาณชัดเจนในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วต่อเนื่องนะไม่เช่นนั้นคนก็จะคิดว่าขึ้นแล้วก็หยุดแล้วล่ะไม่ไม่เอาจริงนะเศรษฐกิจยังยังไม่สามารถที่จะรองรับการขึ้นดอกเบี้ยได้ตรงนั้นเองทำให้ราคาสินค้าและบริการอาจจะสูงขึ้นต่อเนื่องในอนาคตแล้วถ้าเราไปแก้ปัญหาในอนาคตเงินเฟ้อมันเอาไม่อยู่แล้วเงินเฟ้อจะสูงต่อเนื่องระยะยาวซึ่งตรงนั้นไม่เป็นผลดีกับเสถียรภาพตลาดเงินตลาดทุนนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ แต่ของบ้านเรามันยังไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะ ดร.คะ
ยังไม่ขนาดนั้นครับเรียกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเงินเฟ้อเราก็มาจากที่ฝั่งอุปทานนะฝั่งฝั่ง
ค่ะ
supply side ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ครับราคาน้ำมันราคาอาหารราคาสินค้าต้นทุนต่างๆแต่ว่าฝั่งอุปสงค์ในประเทศเราเพิ่งจะเปิดเมืองเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจไทยที่เรามองว่าจะเติบโตได้ก็เพิ่งจะเริ่มขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีเท่านั้นเองนะครับจากการเปิดเมืองก็หวังว่าตอนนี้เองน่าจะเห็นสัญญาณเงินเฟ้อแบบจากฝั่งอุปสงค์ได้บ้างนะครับแต่ก็คงไม่ถึงขั้นต้องใช้ยาแรงเหมือนฝั่งสหรัฐแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าจะจะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นมีความเป็นไปได้น้อยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าการเร่งการขึ้นดอกเบี้ยของเราก็ทำได้นะครับถ้าเกิดว่ามีสัญญาณบางอย่างนะครับที่แบงก์ชาติเองอาจจะต้องเร่งการขึ้นดอกเบี้ยในภายหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดร.ขา ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเผชิญกับทั้งในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจรวมไปถึงเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะเริ่มชะลอลงมากันบ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ห่างไกลจากกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อที่เราตั้งกันไว้ด้วยนะคะ ดร.มองว่าแนวโน้มในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อบ้านเราในอนาคตทิศทางจะเป็นยังไงกันบ้าง หรือว่าแม้แต่การกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายเงินเฟ้อมันต้องใช้ระยะเวลานานไหมคะ
ถ้าฟังจากในเรื่องของรายงานของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มองว่าเงินเฟ้อนะครับกรอบเงินเฟ้ออยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะเรียกว่าใช้นโยบายการเงินตามกรอบเงินเฟ้อหวังว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เงินเฟ้อของไทยไปเท่าไหร่นะ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลงมาบ้างจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็อาจจะต้องมามองนะครับว่ามองต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อจะเริ่มทยอยลดลงนะฮะจากอะไรจากฐานที่มันสูงนะครับจากปีก่อนหน้านะครับหรือว่าการใช้จ่ายของคนเองอาจจะไม่ได้คาดหวังนะฮะที่ราคาสินค้าจะพุ่งสูงขนาดนั้นโดยเฉพาะราคาน้ำมันนะครับแต่ก็ต้องจับตากันต่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราคาน้ำมันในจุดนี้ด้วยหรือเปล่าแต่มองต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อเองก็ยังเชื่อว่าน่าจะค่อยๆทยอยลดลงนะครับอาจจะอยู่ในกรอบ
อืม
หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้หรือเปล่าจะเรียกว่าจะหล่นจาก หกเปอร์เซ็นต์ กว่านี่มาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมในปีหน้าก็เป็นอะไรที่ต้องจับตาแต่ส่วนใหญ่ก็จะคาดการณ์กันอยู่นะครับว่าเงินเฟ้อปีหน้าน่าจะเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ราว สามเปอร์เซ็นต์ แต่แปลว่าเฉลี่ยนะครับจะไปถึงจริงๆก็น่าจะเป็นครึ่งหลังปีหน้าครึ่งแรกเองเนี่ยอาจจะยังหลุดกรอบบนของนโยบายการเงินได้อยู่ทีนี้เงินเฟ้อที่ลงมาเนี่ยจะเป็นแบบที่ผมพูดหรือเปล่านะหรือว่าเงินเฟ้อเองจะลดลงค่าครองชีพเองจะลดลงได้จริงหรือเปล่าอาจจะต้องดูเหมือนกันว่าสิ่งที่เราพูดว่าค่าครองชีพซื้ออะไรนะถ้าเป็นเรื่องของน้ำมันเรื่องของอาหารทั่วไปเนี่ยแน่นอนราคาสินค้าถ้าเทียบนะการเปลี่ยนแปลงปีหน้ากับปีนี้เองอาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนักแต่เงินเฟ้อที่เราพูดกันเนี่ยมันจะเริ่มกระจายตัวครับจากที่เรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
headline inflation หรือเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยที่มีทั้งสินค้าทั่วไปหลากหลายเนี่ยมาสู่เงินเฟ้อพื้นฐานคือหักในเรื่องของราคาอาหารราคาพลังงานเนี่ยมีการกระจายตัวมากขึ้นอย่างเช่น สินค้าทั่วไปนะในร้านอาหารราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะฮะหรือบริการอย่างร้านตัดผมร้านกาแฟร้านอะไรทั่วไปเนี่ยจะเริ่มเห็นราคาที่ขยับมามากขึ้นนะครับในปีหน้าตามภาวะเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวเพราะฉะนั้นอาจจะบอกว่าเงินเฟ้อจะหลุดมาอยู่ในกรอบได้ไหมได้ครับเพียงแต่ว่าจะมีการกระจายตัวที่มากขึ้นนะครับ
ค่ะ งั้นระหว่างที่กว่าที่รอเงินเฟ้อจะมีการปรับลดลงหรือว่าอาจจะอยู่กลับมาอยู่ในกรอบเป้าหมายกันได้สักช่วงกลางปีปลายๆปีหน้าในระหว่างนี้เองทั้งผู้ประกอบการรวมไปถึงประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบยังคงต้องระมัดระวังหรือว่าจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้างคะอยากขอคำแนะนำจากดรค่ะ
ครับมองว่าถ้าเงินเฟ้อมันเกิดจากรายได้ของเศรษฐกิจที่ดีขึ้นถูกไหมครับถ้าในช่วงครึ่งหลังของปีที่เรียกว่า demand pull inflation ก็คือภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับแต่มันฟื้นตัวในกลุ่มที่อาจจะยังกระจุกตัวอยู่เรียกว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวนะฮะกลุ่มโรงแรมร้านอาหารนะครับการขนส่งหรือว่าคนที่มีกำลังซื้อระดับกลางระดับบนคนกลุ่มนี้ฟื้นตัวค่อนข้างจะชัดเจนนะครับธุรกิจขนาดใหญ่ฟื้นตัวชัดเจนเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เองมีรายได้นะครับที่อาจจะเริ่มโตขึ้น
ค่ะ อืม
เร็วกว่ารายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เองก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้คำแนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้เองไม่ต้องแนะนำเขามากนะครับผมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะลงทุนจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เดินหน้าได้คำแนะนำที่อยากจะฝากน่าจะหมายถึงคนที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวรอบนี้นะครับเพราะว่าอาจจะต้องรออีกระยะหนึ่งกว่าการท่องเที่ยวจะมีการกระจายตัวไปสู่เม็ดเงินในกลุ่ม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี คนที่มีรายได้ระดับกลางล่างนะครับหรือว่าภาคต่างจังหวัดมากขึ้นคนกลุ่มนี้อาจจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะอาจจะช่วงปลายปีนี้หรือช่วงครึ่งแรกของปีหน้านะครับซึ่งแน่นอนในช่วงนี้ยังน่าห่วงอยู่เพราะว่าเงินเฟ้อเองยังอยู่ระดับมากกว่า
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราอาจจะต้องจับตาดูว่ามีการกระจายตัวที่ที่มากขึ้นแสดงว่าอะไรแปลว่าชีวิตประจำวันของเขาจะเริ่มเห็นสินค้าและบริการต่างๆที่มีราคาที่สูงขึ้นในขณะที่รายได้ของเขาเองยังโตไม่มากนักคนกลุ่มนี้คำแนะนำนะครับไม่ได้บอกว่าให้หยุดการบริโภคการลงทุนทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องบอกว่าเลือกการบริโภคการลงทุนนะครับโดยเฉพาะการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยให้ตรงกับความต้องการจริงๆนะครับเรียกว่าเราต้องมีการบริหารจัดการทำบัญชีนะครับรายรับรายจ่ายดูแลด้วยเพราะอะไรที่ต้องบอกแบบนี้ไม่อยากให้เป็นหนี้สูงนะครับเพราะว่าภาวะหนี้ครัวเรือนของเราก็สูงมากๆนะครับแล้ววันนี้เอง
ค่ะ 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 ค่ะ
อาจจะต้องบอกว่าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นอยู่นะครับต้นทุนทางการเงินก็อยู่ระดับที่สูงก็อาจจะต้องดูแลเรื่องของการทำรายรับรายจ่ายครับไม่อยากจะให้เป็นหนี้สูงจนเกินไปแต่สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มที่ภาคเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะครับแม้ว่ารายได้เองอาจจะวันนี้อาจจะไม่ได้สูงมากนักแต่มองว่าการฟื้นตัวได้มีความเชื่อมั่นที่ดีได้ก็ยังสามารถที่จะลงทุนแล้วก็
ค่ะ
อย่างเช่นซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่ากู้เงินยังสามารถทำได้อยู่ในช่วง sector ในกลุ่มที่อย่างที่เรียนนะครับว่าอยู่ในช่วงของเศรษฐกิจที่ฟื้นนะครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะเชื่อว่าวันนี้นะใครที่มาฟังน่าจะได้ความรู้แล้วก็มุมมองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ความชัดเจนความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเฟ้อกันด้วยนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องอยู่กับสถานการณ์แบบนี้กันไปอีกสักระยะหนึ่งด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณดรมากๆเลยนะคะช่วยมาพูดคุยกันแล้วก็อธิบายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวโอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะคะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะพอเราฟังแบบนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกอบการหรือว่าแม้แต่ประชาชนเองนะคะลองดูแล้วกันสถานการณ์เงินเฟ้อมันยังคงอยู่กับเรานะคะกว่าจะกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายก็ใช้ระยะเวลากันอีกสักพักหนึ่งประชาชนอาจจะต้องรัดเข็มขัดมากยิ่งขึ้นรัดเข็มขัดในที่นี้หมายความว่าไม่ต้องไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ใช้จ่ายนะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นลดในเรื่องของสินค้าฟุ่มเฟือยกันไปก่อนเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นเงินในกระเป๋าเราดีขึ้นเราค่อยมาวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายกันใหม่ แต่ว่าตอนนี้ต้องวางแผนดีๆ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอย่างที่ดรอมรเทพบอกไปนะคะว่าเราอาจจะเป็นหนี้ได้ ส่วนผู้ประกอบการที่ก่อนหน้านี้ปรับตัวกันแล้วนะคะ ก็ยังคงต้องปรับตัวกันอยู่ เดินหน้าลดต้นทุนในเรื่องของการทำธุรกิจ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าผู้ประกอบการที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ต้องดูกันแล้วแหละว่าเงินเฟ้อมันยังคงอยู่ เราจะมีวิธีการบริหารจัดการในเรื่องของธุรกิจของตัวเองอย่างไร ให้อยู่รอดกันได้ด้วยนะคะ ก็เป็นในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเงินเฟ้อฉบับประชาชนที่นำมาเล่าให้ฟังเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วน Market Today EXCLUSIVE สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรห้ามพลาดกันเลยค่ะ